บทสวดมาหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสเกสุวิหารติกเปี๊ยะลวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโคสังเคนะสติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเปหิวารันเตหิทัสหิเจโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาหุเตปะวันตังทัสนายะภิกขุสังขันจาอัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัเอตัทโหเสยยังโคปะวาสเกสุวิหารติกะเปรวทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจามเตภิกขุสเตหิสเป เอวาระหันเตหิทัสสัญจโลกตาตุหิเทวตาเยูุยนาสัญปิตตาหูเตภะขวันตังทัสสนาเยภิกขสังฆาจายานุนามยามปิเยนะภะขวะเตนุปสังฆเมยามะอุปสังฆมิตวะภะขวะโตสันติเกยพเจกคขาทาพเสยามาเตียตะโคตาเทวตา เจยตาปินามภะลาวาภุริโสสมันจิตังวาพังภาษาเลยยะภาษาทีตังวาพังสมิเชยายะวเมวสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปะตูระหังสุตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทสวัยกามันตังอัตังสุยกามันตัง ทิฏฐคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกย่ยมคาทังอภาสสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายะสมะขตาขตมหายมังธัมมะสมยังตะกิตาเยวะอปภรัชิตาสังคันติอาทโคอะภราเทวตาภคะวะโตสันติเกย่ยมคาทังอภาสสตตระพิกวะ สมะทหังสุกิตตังอัตโนุกมะกังสุสารถีวเนตานิขเหตวะอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัตขวะปราเทวตาภะคะวโตสันติเกยมังคาทังปัสสิเฮตวะคีรังเฮตวะปะลีคังอินทคีรังโอหัจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลจคุมตาสุทันตาสุสูนา ตาตียทัคโออะปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกยมังคาทังอภาสิเยเกิพุทธังสรณนังคตาเสระเตกมิสันเตียปายภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีเตียอาทัคโค อะคาวาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนเตตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสอเตตมัานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตา เอสงสัยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนคตมานะอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปะิตามวิสันติสยถาปิมยหังเอตระหิอัจิกิสามิภิกขเวเทวกยนัง นานิกิตายสามิภิกเวเทวกัญานังนมานิเทศิสามิภิกเวเทวกัญญานังนมานิตังสุนาทสาทุกังนานสิกโรธาภาศิสามีิติไอวัมเตติโคเตภิกุภควโตปจัสสุสุภควายตาทโวจา จิโลกมนุกสามิยถาพุมมาตทัสิตาเยสิตาคิริคปรังปะหิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวาสันนีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนสาสุตาวิปสันนมนาวิราพิโยบัญจาสเตยตวาวันนี้กปีระวัตเวตตัวมันตยีสัตธาสาวเกสาสนรเตเทวกายาพิกันตา เทวิชานาตภิกขโวเตจาตาปมกรุงสุตวาพุทธะสาชสนังเตสัมบทระหูยานังอมนุสสานาธสนังอาเปเกสตัมัทธคุงทัาทางสังอัตสัตตังเอเกสหาสันังอมนุสสานามัทธสุงอาเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาหงตันจะสะพั अपि न्याय वक्षितवान् च कुमाततो मतये सावके शास देवकायाभिकन्ता कन्ता ते विचानाथपि खवो योऽहङ्कितये सा मिखिराहि สาวยาคาภุมมากะเปรวัฒวายิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกขมุงภิกขูนางสมิจิงวะนางจะสหสะเหมะวตายาคานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตันนาวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกขมุงภิกขูนางสมิติงวะนาง ตาคิราติสัสายคานันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตน้าวันโตยสัสิโนมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนางอิเจเตโสรสสัสายคานันตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตน้าวันโตยสัสิโนมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสัตตายคานาตตะวันนีโนอที่มันโตชติมันโตนาวันโตเยสสสิโนมวันทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสานังพี่อนังสัตตสหสังยาคานังปยิรูปัสเติยุมพิโรราชาคหิโกโสปะคานสมิติงวนังบุริมันจติสังราชาตัตารัตโตปัสสเตีย กันทัพนังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสะพะหาวินทนามะมหาพลาวิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนมนธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติวะนางตะขีนันจัติสังราชาวิรุณาโฮตปัสสะสตียภุมพันธานังอภิ อธิปติมหาราชายสัสิโสพุทธปิตาสาวาหวอินทนานามาภพลาอิทธิมันโติติมันโตนวันโตยสัสิโนนัวธมมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติวนางปัจฉิมันจัติสั้งราชาวิรูปโควาสาสติราคานางอาิปติมหาราชายสัสิโสพุทธปิตาสาวาวอินทนานามาภพลาอิทธิมันโตสติมันโตนวันโตยสัสิโน โมทัมนาภิกขมุงภิกขูนางสมิติงวะนังอุตตรัญจัติสังราชากุเวโรตัปัสสะสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตาปิเตสาภะวุินทานามามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขูนางสมิติงวะนังปุริมาติสังทัตตระโททักขิเนนวิรุะหะโก ปชิเมนะวิรูปะโคคูเวโรตังทิสังจตารโอเตะมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทตนามนาทังสุวเนกปิรวัฒเวเตสังมายาวินุทัสาคูอนจานิกาสัทธรมายาขูเตนทุวิเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกรรมเสโทจะกินูกันทูนิกันทูจ๊ะ ปนาโทปมัญโญจเทวสุโตจมัจจริจิตฺเตเสโนจคันธโพนโรราชโชโนสโปอกุปญฺจสิโคเจวติมภรุสุริยวัชฉเสยเตจญฺเจราชโนคันธภาสหาราชุภิโมทมนาภิกขมุงภิกขูนํสมฺมติงฺวณํอตฺถโคนภสนกวิสลาสหตชกกมฺภรสตฺตราคุปยคสหยติภิยมุนา ตระตะตะจาคุณกะยะสัสสีโนอิราวโนมหาโนโสปคัสสมิติงวนังเยนะสาระเขสะหะสหรันติธิภาธิชาปะคิวิสุทธะจะคุวิหายะสาเทวะนามัจฉปตะจิตตระสุพรรณอิติเทศนามังอภยันตธานะคาราชานามะสีสุพรรณโตเขมะมังคะสีพุทโธสันนะหะหิวะจะหิอุปะวะหะยันตา naaka su sarana makan sukuang cita Wasirarahhatina semutang asuracita padaro wasawa Sitito yasasi Kara kan sama habis sama Suratana weasa webati sugiti Japaharahomuji sahasaatananca Balianang sape werojana สนใดแต่ว่าพระริงเส้นนางลาหูพัทธมุปปคามงสมโยธานีพัทธันเตะปีคูนังสมิติงวะนังอโปจ่าเทวะปัทวีจ่าเทโชวายโยตธาคามงวรุณาวรุณาเทวะสมโมจายะศาสาศาหเมตตากรุณากายิกาคู่เทวยะศาสิโน สเสเทนะสัทธกยสะเปนะนัตถวณิโนอธิมันโตสติมันโตนวันโตยสะสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติหวนังเวฑูจะเทวะสหาริจะอสมาจจตุเวยนะมาจันทะสุปนิสาเทวาจันทะมะคูบุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคูบุรคิตานกัตานิบุรคิตวาคุมันทะวะราหะกะ วสุนังวาสาวะเศโทสกุปะคาปุรินทโททัสเตเตทัสทะกายาสภเนานัตตะวันนิโนอยทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสสีโนมอันทัมนาภิกขมุงภิกขูนังสมิจิงวานังอัถคุสหะผูเทวาสัลมาคิสิคาริวะริทธกาจารุชาจามุมาปุภานิพาสิโนวารุณาสหะธรรมาจาจุตาจานิสกะ สุเรยาลุจิราคัวคัวสวัณณสีนัวทัศเตทัสทักกายสเพนนาตตะวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยะสีนัวโมธัพมนาพิกามุงพิภูนังสมิติงวนังสามานามหาสามานามนุสมานุสุตมะคิตาปัทุสิกาคัวคูมานุปัทุสิกาอัถฐคูหะรโยเทวาเยจโรหิตาวสีนัว ปาระคามหาปาระคาคุเทวายาสัชิโนทัสเตียทัศตะกยาสเปนาณาตวันนีโนยิทิมันโตชิติมันโตนาหันโตยาสัชินโนมัวทัมนาพิกามุงพิกุนางสุมิติหัวนางสุกาการุมหะรุณาคุเวคานาสัสะหะอุทาตะกยะปโมคาคุเทวาวิจักขานาสัทธามัตตาหะราคาชามิสกาจายาสัิโน ตานังยังอกาวจโนยทิสาภิวัสติทสิเตเอทสัตถกยาสะเเพนอนัตตะวนีโนอิทิมันโตสิทธิมันโตอนันโตยัสสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังเขมิยตุสิตายมะกถกาจยัสสสิโนสัมพิทธกะนัมมะสิทธะสุตินัมมะจะอัสสวะนิมานลติโนอะกวะทะคุพระนิมีตา สัสิเตทัศสัตกยาสเปนานาตวันนิโนอิทิมนโตชติมนโตนาวันโตยัสัตสิโนโมรทมาณพิกามุงพิกูนางสมิติงวานังสถิตเตเทวานิกายาสเปนานาตวันนิโนนาวันวะเยนาคันชงเยจันเยสถิตสัสหะปวุทธาชาติมักีรังโอคตินามานาสวัง mukarang naka cantang Wasita ditang Suprambaramatota putta Timto sahasanang kumaraaroo jasoobakha semitingwanang sahapau kan ma mafi dihati Upapan nujud dimantopi sama เอสัญจมัจจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจสัพยภิกันเตสินเธเทเวสพรมเกอมารเสนาภิกเมปสาคณหะสมนติยอิถาคันนหะสภันธธารคินะพันธมัตถูสมนตาปริวาริธามะวมุญจิตถาโคจินังอิติตะถะมหาเสโนกณหะเสนางะเปสะยีปานีนาสรมะหัจจา sarang katawa na perawang ya ta pawu sako ko yanto sa wetsu ko ta so baju ta wati sang kuto sa yang wase tan ca sa ya wawa kita wana ca kuma ta toa man ta sani rate te ta ยิสัตถะสาวกเกศาเสนีระเทมาราเซนาภิกขันตเทวิชาณาธาภิกขวเทชะตปปมะการุงสุตวะพุทธัสสะสันนังวีตระเคหิปักขมุนีสังรมปิัญชยงสภวิชิตาสังขามัพยาติตายสัสนโนมุทันติสัพุตหิสาวกเตชะเนียสุตตาที